Gadget of the Week สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกนิรภัยถนอมสายตาโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ความโด่งดังของซีรีส์ตระกูลเซนจากค่ายเทคโนโลยี Asus นั้น ถูกจุดชนวนขึ้นมาจาก ZenFone สมาร์ทโฟนราคาประหยัดสเปคแรง ที่เข้ามาเขย่าตลาดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และล่าสุด Asus ก็ส่งผลิตภัณฑ์ในซีรีส์แท็บเล็ตออกมาเพิ่มเติมตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในซีรีส์ ZenPad และแท็บเล็ตหนึ่งในซีรีส์นี้ก็คือรุ่นนี้ค่ะ Asus ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ แท็บเล็ตขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้ว มาเริ่มต้นดูที่สเปคของแท็บเล็ตเครื่องนี้กันนะคะ ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ มีหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด เจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย พิกเซล พร้อมระบบเสียง ดี ที เอส เอช ดี Premium Sound ประมวลผลด้วย Intel Atom x สาม C สามสองสามศูนย์ อาร์ เค หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ หกสิบสี่ บิต หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ แรม สอง กิกะไบต์ รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด หกสิบสี่ กิกะไบต์ กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า สอง ล้านพิกเซล รองรับ สาม จี แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย และ สองพันหนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ น้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม และติดตั้งมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android ห้าจุดศูนย์ Lollipop ค่ะ ดีไซน์ของ ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ นั้นดูดีเลยทีเดียวนะคะ เราชอบ texture ของฝาหลังที่ออกแบบลายมาให้เหมือนกระเป๋าหนัง ขนาดกำลังเหมาะมือ น้ำหนักก็ไม่มากเกินไป ฝาหลังนั้นสามารถแกะออกมาใส่ซิมและอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ แต่ว่าการแกะค่อนข้างยากสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ไว้เล็บค่ะ การแสดงผลของจอนั้นดูสวยงามคมชัด แต่ก็ไม่ได้สว่างจัดจ้าจนปวดตานะคะ ลำโพงที่ให้มาด้วยก็ทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ระดับเสียงสำหรับการใช้งานทั่วไปนั้นถือว่ากำลังพอดี แต่ว่าออกจะเบาไปสักนิด หากต้องการใช้ในการเปิดคลิปวิดีโอ อย่างคลิป trailer หนังแนวแอคชั่นที่ความดังของเสียงมีผลต่ออรรถรสในการรับชมเป็นต้นค่ะ กล้องหลังความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนั้นก็พอจะถ่ายรูปทั่วๆไปได้ ส่วนกล้องหน้าต้องใช้ฝีมือในการหามุมหาแสงสักหน่อย เพื่อให้ภาพออกมาดูดี จะว่าไปการใช้งานโดยทั่วไปนะคะ ก็คล้ายๆกับการใช้ ZenFone ที่จอใหญ่ขึ้นนั่นแหละค่ะ เพราะทั้งหน้าตาของ User Interface และการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ก็แทบจะไม่แตกต่างกันเลย ไฮไลท์ที่ทำให้เราชอบ ZenPad ก็คืออุปกรณ์เสริมต่างๆที่สามารถซื้อเพิ่มได้ ซึ่งผลิตออกมาโดยค่าย Asus เองเลยค่ะ มีหลายอย่างที่ดูน่าสนใจและก็ควรจะมีไว้ ถ้าหากตัดสินใจจะซื้อแท็บเล็ตรุ่นนี้มาใช้ อย่างเช่น zenclutch ที่จะสามารถเปลี่ยน ZenPad ของเราให้กลายเป็นกระเป๋าหนังสุดหรู เพิ่มสไตล์ให้กับการแต่งตัวโดยรวม มากกว่าการถือแท็บเล็ตธรรมดาธรรมดาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวัง เพราะว่าอย่าลืมว่า ZenPad สามารถใส่ซิมใช้งานเป็นโทรศัพท์ได้ ดังนั้นเมื่อจะใช้ฟังก์ชันโทรศัพท์ที่ในตอนที่แท็บเล็ตใส่อยู่ใน zenclutch และไม่มีหูฟังเสียบไว้ ทำให้ต้องยกแนบหูแบบนี้ ก็จะเจอกับเหตุการณ์นี้เลยค่ะ Zen Audio เป็นฝาหลังอีกชิ้นหนึ่งที่จะทำให้ ZenPad กลายเป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงนอกบ้านสุดหรู ดีไซน์และผิววัสดุเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับ ZenPad และ zenclutch เมื่อใส่คู่กันก็จะกลายเป็นกระเป๋าหนังที่หนาขึ้นมาหน่อย เพราะประกอบไปด้วยลำโพงระบบ ดี ที เอส และแบตเตอรี่ สามารถแปลงร่างเป็นขาตั้งให้รับชมความบันเทิงต่างๆบนหน้าจอได้ง่ายๆ ซึ่ง zen Audio จะทำให้เสียงที่เปล่งออกมานั้นดังขึ้นกว่าเดิมมาก และแบตเตอรี่ก็จะทำให้ใช้งานนอกบ้านได้นานขึ้นค่ะ สรุปโดยรวมแล้ว Asus ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ เป็นแท็บเล็ตหน้าตาสวยงาม ราคาสมเหตุสมผลและก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียว เมื่อเทียบสเปคกับราคาที่ตั้งไว้ ของเล่นที่มีให้เลือกใช้เพิ่มเติมก็ดูน่าใช้ ดีไซน์แบบไม่ใส่อุปกรณ์เสริมเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ยิ่งเพิ่มออปชั่นเสริมอย่าง zenclutch เข้าไปแล้ว ก็จะยิ่งเสริมลุคการแต่งตัวแบบผู้หญิงทำงาน และก็ช่วยทำให้แท็บเล็ตในมือนั้นดูมีความแข็งของเทคโนโลยีน้อยลงแน่นอนว่าคงจะไม่เหมาะสำหรับการใช้เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องหลักค่ะ แต่การมีแท็บเล็ตหน้าจอเล็กๆที่ใช้โทรออกรับสายได้ ก็เพิ่มความอุ่นใจขึ้นมาให้อีกระดับ Asus ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ เปิดตัวที่ราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือก สาม สีคือสีขาว สีดำ และสีเงิน หรือหากจะลดงบประมาณลงหน่อยเหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็จะได้ ZenPad เจ็ดจุดศูนย์ อีกรุ่น ที่ลดความละเอียดของหน้าจอ แรม สเปคกล้องลง และหากหน้าจอ เจ็ด นิ้วนั้นใหญ่ไม่พอนะคะ ก็อาจจะหันไปเลือก ZenPad เอส แปดจุดศูนย์ หน้าจอ แปด นิ้ว ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแทนก็ได้ค่ะ ใครที่เตรียมตัวใช้ Asus ZenPad อยู่ อย่าลืมนะคะว่าตอนนี้ Focus เขามีกระจกที่รองรับรุ่นนี้ได้แล้วค่ะ ด้วยคุณสมบัติปกป้องหน้าจอกระจกกันรอยโฟกัสจะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้ถึงระดับ เก้า เอช และยังผ่านกรรมวิธีการเคลือบตัวกระจกด้วยสารชนิดพิเศษทำให้ตัวกระจกนั้นทัชลื่น ลดคราบมันและคราบรอยนิ้วมือได้ดีเยี่ยม และยังทำความสะอาดง่าย ดีไซน์สวยงาม ขอบโค้งมนไม่บาดมือด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook dot com slash focusfilm ค่ะ